พี่น้องบอสแพรวบอสซันเพิ่นก็ไปทำบุญพี่น้องจ้าแล้วก็บอกขอบุญบารมีจงเกิดแก่ข้าพเจ้า ครอบครัวและกัลยาณมิตรแฟนคลับทุกท่านค่ะ สาธุสาธุค่ะพี่น้องจ้าแฟนคลับแฟนเพลงก็เข้ามาคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์รัวๆยายนิวก็ขออนุญาตบอสแพรวบอสซันอ่านคอมเมนต์สู่ฟังเด้อพี่น้องจ้าสวยงามรูปหล่อค่ะพี่น้องบอสแพรวบอสซันพี่น้องจ้าอนุโมทนาสาธุนำเด้อจ้าพี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงก็เข้ามาร่วมอนุโมทนาสาธุคู่สร้างคู่สมเหมาะสมกันที่สุดเลยค่ะ สาธุสาธุค่ะ ขอให้เฮงๆปังๆรวยๆตลอดไปนะคะบอสแพรวบอสซัน ขอให้มีความสุขมากๆ ผ่านพ้นอุปสรรคทั้งปวงเด้อจ้า สาธุจ้า ขอให้สมหวังทุกอย่างและมีความสุขมากๆนะคะน่ารักที่สุดเลย พระเอกนางเอก อนุโมทนาสาธุนำเด้อจ้า สาธุ ขอให้มีแต่เรื่องดีๆเข้ามา ผ่านพ้นอุปสรรคทั้งปวง เฮงๆปังๆรวยๆ สาธุ ขอให้แพรวพราวอยู่เย็นเป็นสุข รอดพ้นจากภัยอันตรายทั้งปวง น้องซันพร้อมทั้ง เอฟ ซี แฟนคลับทุกคนเด้อจ้า สาธุจ้า บุญรักษาคุณพระคุ้มครองเด้อลูก บุญรักษาคุณพระคุ้มครองพระสาธุ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเด้อจ้า พระเอกนางเอก ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆ เรื่องราวดีๆ คนดีๆ เข้ามาในชีวิตตลอดกาลนะคะ นางเอก พระเอก สวยหล่อเป็นตาฮักคักพี่น้อง พระเอกกับนางเอกเหมาะสมกันคักพี่น้องจ้าสาธุ สาธุ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองแพรวซัน ทุกๆย่างก้าวและครอบครัวของพวกหนูทั้งสอง การงานเจริญเจริญรุ่งเรืองปังปังนะลูก ไปไหนมาไหนก็ขอให้เจอแต่คนรักคนเมตตานะลูก บุญรักษา คุณพระคุณเจ้าคุ้มครองเด้อ พระคุ้มครอง เทวดารักษาทุเด้อลูกทั้งสอง ขอให้มีความสุขมากๆ เฮงๆปังๆรวยๆตลอดไปเด้อจ้า เดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางไปทางใดมาทางใดกะ ให้มีแต่คนฮักคนเมตตา เห็นน้องซันพาน้องแพรวมาทำแต่บุญ ขอให้ผลบุญนี้ให้ผ่านเรื่องไม่ดี มีแต่เรื่องดีๆเข้ามานะคะ สาธุเนาะพี่น้องจ้าขอให้พระเอกนางเอกเจอแต่เรื่องดีๆ เฮงๆปังๆรวยๆ สาธุ พระเอกนางเอกบุญหนุนนำ ขอให้รวยๆปังๆยิ่งๆขึ้นไปเด้อจ้า ขอให้น้องทั้งสองเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยเฮงๆปังๆนะคะ และขอให้มีความสุขมากๆ เอฟ ซี พลังเงียบค่ะ ซื้อกลุ่มปิดทุกครั้งที่น้องไลฟ์รักน้องทั้งสองคนนะคะ ขอให้มีความสุขมากๆเนาะพี่น้องจ้าขอให้พระเอกนางเอกเฮงๆปังๆรวยๆมีความสุขมากๆ ผ่านพ้นอุปสรรคทั้งปวงเด้อสาธุพี่น้องมีความคิดเห็นว่าจังใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อจ้าคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละจ้าเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณมากค่ะบ๊ายบาย